รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง วันนี้นะคะรายการของเรานะคะพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่วัดโพเก้าต้นนะคะ ที่แห่งนี้มีอนุสรณ์วีรชนคนกล้านะคะ ของชาวบ้านบางระจัน วัดโพเก้าต้น ตำบลบางระจัน อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี อนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน เป็นวัดในสมัยกรุงศรีอยุธยาสันนิษฐานว่าคงมีอยู่ก่อนเกิดสงครามบางระจัน วัดนี้ตั้งอยู่ทางเหนือของที่ตั้งค่ายบางระจัน มีความสัมพันธ์กับเหตุการณ์ตอนปลายกรุงศรีอยุธยา ดังปรากฏพงศาวดาร ปัจจุบันมีผู้รู้จักวัดนี้ในนามวัดไม้แดง วัดค่ายบางระจัน และวัดโพเก้าต้น นามวัดแดงเป็นวัดของใหม่ที่ชาวบ้านเรียกกัน เพราะในบริเวณวัดมีต้นไม้แดง ซึ่งเป็นไม้ยืนต้นเนื้อแข็งอยู่หลายต้น ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดจะตัดฟันหรือแม้แต่ถากเปลือกก็ไม่ได้ หากฝ่าฝืนมักจะมีอันเป็นไป โดยจะต้องเกิดเหตุให้ทะเลาะวิวาทฆ่าฟันกัน แม้จะเป็นญาติหรือบุคคลในครอบครัวก็ตาม วัดโพเก้าต้น ปรากฏอยู่ในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพระราชหัตถเลขา เข้าใจว่าคงเป็นชื่อเรียกเป็นทางราชการตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช 2459 ก็เรียกว่าวัดโพเก้าต้น ดังปรากฏกล่าวถึงในหนังสือเรื่องระยะทางเสด็จประพาสลำแม่น้ำน้อยและลำแม่น้ำใหญ่ มณฑลกรุงเก่าและมณฑลนครสวรรค์ ซึ่งพญาโบราณ ราชธานิน อุปราชมณฑลกรุงเก่า เรียบเรียงขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วัดโพเก้าต้น อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ภายในวัดยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้แก่สถานที่ก่อสร้างหลวงปู่ธรรมโชติ พระธาตุประจำวันเกิด หลวงพ่อพระโตโคตมะ กองอำนวยการสร้างหลวงปู่ธรรมโชติ ศาลวีรสตรี คู่ค่ายเก่า สระน้ำศักดิ์สิทธิ์ ศาลารวมดวงวิญญาณปู่วีรชนคนกล้า ศาลปู่จันหนวดเขี้ยว ศาลาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ศาลานิทรรศการประวัติศาสตร์ ชาวบ้านบางระจัน และยังมีเนินดินแนวค่ายบางระจัน มีที่ให้อาหารปลาภายในวัด สำหรับประวัติหลวงปู่พระอาจารย์ธรรมโชติตามที่ผู้เข้าใจว่าพระอาจารย์ธรรมโชติจำพรรษาอยู่วัดเขานางบวชและมาอยู่ที่วัดโพเก้าต้นเพราะได้รับนิมนต์จากชาวไทยที่พยายามรวมกำลังกันต่อสู้พม่าเพื่อหวังจะยึดท่านเป็นกำลังใจนั้นหลักฐานที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับต่างๆพบว่าทุกฉบับกล่าวแต่เพียงว่าชาวบ้านหนีไปพึ่งหลวงปู่ธรรมโชติจากวัดเขานางบวชซึ่งมาอยู่ที่วัดบ้านละจันหรือวัดโพเก้าต้นในปัจจุบันไม่ได้ชี้ชัดเจนลงไปว่าชาวบ้านไปนิมนต์มาหรือแสดงสาเหตุที่ท่านต้องมาอยู่บ้านบางละจันแต่อย่างใดนอกจากนี้ยังมีปัญหาว่าวัดเขานางบวชซึ่งเป็นวัดที่หลวงปู่ธรรมโชติอยู่ก่อนที่จะมาอยู่วัดโพเก้าต้นนั้นตั้งอยู่ที่ไหนเนื่องจากพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาทุกฉบับไม่ได้กล่าวถึงกล่าวเพียงว่ามาจากวัดเขานางบวชนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีสมัยก่อนสันนิษฐานและเชื่อกันว่าวัดเขานางบวชนี้อยู่ที่ตำบลนางบวชอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ฉะนั้นในหนังสือเรื่องไทยรบพม่า พระนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพจึงกล่าวชัดลงไปว่าพวกชาวไทยที่หนีพม่าพากันไปนิมนต์หลวงปู่ธรรมโชติวัดเขานางบวชแขวงเมืองสุพรรณบุรีให้มาช่วยคุ้มครองที่วัดโพเก้าต้นในบ้านบางละจัน วัดเขานางบวชมีจริงและเป็นวัดโบราณมีร่องรอยโบราณสถานจึงทำให้ทรงวินิจฉัยว่าหลวงปู่ธรรมโชติมาจากวัดเขานางบวชหรือเมืองสุพรรณบุรี ดังนั้นการที่หลวงปู่ธรรมโชติจะอพยพมากับคนไทยรุ่นหลังนั้นจึงเสี่ยงอันตรายมากถ้าหากท่านอยู่ณวัดเขานางบวชเมืองสุพรรณบุรีจริงจะเดินทางหรือธุดงค์มาอยู่ณวัดโพเก้าต้นบ้านบางละจันก่อนเกิดสงครามก็คงไม่มีปัญหาเพราะข้อความในพงศาวดารกล่าวเป็นทำนองว่าท่านได้มาอยู่ณวัดโพเก้าต้นก่อนที่พวกชาวบ้านจะอพยพหนีพม่าดังได้กล่าวมาแล้วในตอนต้น อย่างไรก็ตามเนื่องจากพงศาวดารมิได้กล่าวข้อความให้ชัดเจนฉะนั้นจึงไม่อาจลงความเห็นได้แน่นอนและไม่มีหลักฐานใดที่มั่นคงพอจะยืนยันว่า ข้อวินิจฉัยของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนั้นไม่ถูกต้อง และในวัดยังมีอนุสรณ์ของเหล่าวีรชนคนกล้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดณวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2519 เมื่อเดือน 3 ปีละกา พุทธศักราช 2308 นายจันหนวดเขี้ยว นายโชติ นายดอก นายทองแก้ว นายทองเหม็น นายทองแสงใหญ่ นายแท่น นายเมือง พันเลือง คุณสัน และนายอิน ได้เป็นหัวหน้ารวบรวมชาวบ้าน ตั้งค่ายต่อสู้พม่า ที่บ้านบางระจัน มีหลวงปู่ธรรมโชติเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิทยาคม บำรุงขวัญตั้งแต่เดือน 4 ปีละกา พุทธศักราช 2308 จนถึงเดือน 7 ปีจอ พุทธศักราช 2309 วีรชนค่ายบางระจันได้ต่อสู้พม่าด้วยความกล้าหาญและด้วยกำลังใจอันเด็ดเดี่ยว ยอมสละแม้เลือดเนื้อและชีวิตเพื่อรักษาแผ่นดินไทย รัฐบาลและประชาชนชาวไทยจึงพร้อมใจกันสร้างอนุสาวรีย์นี้ขึ้น เพื่อประกาศเกียรติของวีรชนค่ายบางระจันให้ยั่งยืนชั่วกาลนาน ขณะนี้วัดโพธิ์เก้าต้นจะมีพิธีในวันที่ 25 มีนาคม 2560 เวลา 9.09 นาฬิกา มีพิธีบวงสรวงหลวงปู่ธรรมโชติ เวลา 14.09 นาฬิกา ทำพิธีเททองหล่อหลวงปู่ธรรมโชติ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2060 เวลา 14.09 นาฬิกา พิธีเททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ธรรมโชติ หน้าตักกว้าง 32 นิ้ว วันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2560 เวลา 14.09 นาฬิกา พิธีเททองหล่อหลวงพ่อพระโตโคตมะ หน้าตัก 32 นิ้ว และขอเชิญร่วมพิธีเททองหล่อหลวงปู่ธรรมโชติองค์ใหญ่และองค์จำลอง และหลวงพ่อพระโตโคตมะ องค์จำลอง ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม ถึง 27 มีนาคม พุทธศักราช 2560 สำหรับผู้ร่วมทำบุญบริจาค 5,000 บาท จะสลักชื่อบนหินแกรนิตติดผนังวิหารหลวงปู่ธรรมโชติ ขอเชิญศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนร่วมงานบุญ และร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน สอบถามโทร 0813679588 0821982211 0892538038 และในวันหยุดนี้ คุณผู้ชมสามารถเดินทางมาสัมผัสบรรยากาศ ท่องเที่ยววัดโพธิ์เก้าต้น อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี มีแหล่งท่องเที่ยวให้เยี่ยมชมมากมาย หรือจะให้อาหารปลา ชมบรรยากาศรอบวัด รับรองว่าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน